วันนี้เราจะพากันมาเดินนะคะ คลิปนี้สำหรับคนชอบเดิน พามาเที่ยวถ้ำค่ะ กว่าจะเดินไปถึงถ้ำก็ กิโลกว่าๆ ตามน้องแซมไปเลยนะคะ เรามากันที่ Cherrapunji Cherrapunji เป็น เมืองเมืองหนึ่งในรัฐเมฆาลยานะคะ ก็คือเป็นเมืองบนภูเขานั่นแหละ
क्या हुआ?
เมืองแห่งนี้นี่มีหมอกตลอดเวลาเลยนะคะ เราเดินท่ามกลางหมอก เป็นบางช่วงมันจะหนาบางช่วงมันก็จะบาง สังเกตว่าตลอดทางเราจะเห็นอาสาสมัครนะคะ เดิน
शूज गंदा हो गया मेरा।
เก็บขยะ เพื่อต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมของ
कितना बड़ा स्कूल का बच्चा है।
ภูเขานี้ นะคะ
Entry fees
เรากำลังจะไปที่หน้า
to walkway
ประตูที่เป็น
point in view 50 रुपये एडल्ट और चिल्ड्रन
ด่านเก็บเงินนะคะ ค่าเข้า
क्या करे तो बोलो ना।
เด็ก 10 รูปี ก็ 4 บาท ผู้ใหญ่ 50 รูปีนะคะ 20 บาท แต่ถ้าเด็กอายุไม่ถึง 6 ปีก็ไม่ต้องเสียนะคะ เข้าฟรี ทีนี้ก็เวลาเดินค่ะ ไกลอยู่เหมือนกันประมาณ กิโลกว่าๆแต่เราเดินท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายนะคะ มีหมอกด้วย มันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แล้วเขาทำสะพานไว้ให้เดินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขามีรั้วกั้นให้เสร็จสรรพเลย แล้วก็แค่เดินไปตามทางที่เขาทำไว้ให้นี่ก็พอ ระหว่างเดินก็ชมทัศนียภาพไปด้วยนะคะ
गीला तो होगा ही है।
ถามว่า เราไม่เดินตามทางที่เขาทำไว้ให้ได้ไหม ไม่เดินตามสะพานนี้ได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าหลงป่าไม่รู้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีทางเดิมอยู่ทางที่เป็น ใช้สัญจร ก่อนที่จะเกิดสะพานนี้ขึ้นมา ก่อนที่เขาจะสร้างตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะมีทางเก่าที่คนพื้นที่ใช้สำหรับ เดินทางไปมาอยู่ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่รู้เส้นทางเนี่ย มันก็อาจจะหลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดินตามตูดเข้าไปละดีแล้ว ถ้ำนี้มีชื่อเรียกว่า Arwah Cave นะคะ ถ้ำ Arwah เป็นหนึ่งใน 200 กว่าถ้ำ ใน Cherrapunji นี้นะคะ ยังมีถ้ำที่ตกสำรวจอยู่อีก ไม่ได้หมายความว่า ทุกถ้ำเปิดให้ชมหมดนะคะ มันก็จะมีถ้ำที่แบบ ยังไม่ได้สำรวจ ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมได้นะคะ แต่ว่าสำหรับถ้ำ อาราวาเนี่ย คือเปิดแล้วมีที่เดินให้เรียบร้อยเลย ก็เดินกันค่ะ ระหว่างทางก็จะมีจุดพัก ชมวิวหน้าน้ำตกให้จุดหนึ่งนะคะ รัฐนี้ชื่อรัฐเมฆาลยา ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะ เป็นคำว่าเมฆาลัยนะคะ ก็เป็นแปลว่าเมืองแห่ง เมฆ มันก็เมฆจริงๆ ทั้ง ภูเขานี้นะคะ มีเมฆหมอก ตลอดเวลา ขับรถไปนี่ตามทางนะ สามารถเอามือ ยื่นออกไปนอกรถ แล้วก็ระหมอกได้เลย มันจะเย็นๆ เด็กๆชอบเล่นสนุกดี
क्या
เดินไกลหน่อยนะคะ
मालूम?
แต่ว่า บันไดจะไม่ค่อยมีจะเป็นทางลาดแบบนี้ซะส่วนมาก นักท่องเที่ยวก็ ใช้ได้ค่ะ
देखो
มีอยู่เยอะพอ สมควรเหมือนกัน
मोबाइल भले गिर जाए, हम लोग को नहीं गिरने
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาจากรัฐอื่นนะ
का है।
คะ แล้วก็รวม
हम मर जाएंगे <clears throat> तो मोबाइल का वैल्यू है, मतलब मेरा वैल्यू नहीं है।
รัฐ ใกล้เคียง เช่นรัฐเวสต์เบงกอล
तो एक तरफ मोबाइल गिरा, एक तरफ हम गिर जाए तो मोबाइल बचाएगा कि हमको बचाएगा?
แล้วเราจะ ได้ยินภาษา เบงกาลี
अच्छा,
ซะส่วนมากมาจากนักท่องเที่ยวนะคะ
इतना वो
ถึงอากาศจะเย็นสบายยังไง
इतना वैल्यू हो गया।
เดินเป็นกิโลก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่า Cherrapunji เนี่ยนะคะ เป็นป่าที่ยังมีสะพานธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์ สะพานธรรมชาติก็คือ รากของต้นยางอะนะคะ ที่มันเชื่อมต่อกัน กลายเป็น สะพาน ป่านี้มีต้นยางเยอะมาก และอุดมสมบูรณ์มากด้วย ถ้ำ Arwah นี้เป็นถ้ำที่คนนิยมมาเที่ยวนะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับแบบ ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว มีทางดงทางเดิน มีร้านค้าไว้บริการ ค่อนข้าง ปลอดภัยนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะด้วย ก็มาเที่ยวสบายๆ แต่ถ้าเป็นถ้ำที่ยังตกสำรวจอยู่เนี่ย มันไปเที่ยวก็ไม่สะดวกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางเดิน ไม่มีใครมาถางทางเดินให้ คือเดินป่าจริงๆ อันนั้นก็เอาให้คนที่เขาชอบ trekking ไปกันนะคะ พวกที่ชอบเดินเขาเดินป่ากัน แก่ๆแบบเราก็ หาเที่ยวที่เขาเตรียมไว้ให้ดีกว่า ปลอดภัย มีเด็กน้อยด้วย ทางข้างหน้านี้นะคะจะเป็นทางลงไปสำหรับเป็น จุดพัก ชมวิวจุดหนึ่ง ที่บอกนะคะจะมีจุดชมวิวระหว่างทาง สร้างอยู่ ด้านข้างๆค่อนไปข้างหน้านะคะ มีหน้าผาน้ำตก ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นหน้าผานะคะ มีน้ำตกถ้าเป็นช่วงหน้าฝนในน้ำตกจะตกลงมาเป็นม่านเลย แต่ว่าพอหน้าหนาวเนี่ยน้ำเหลือจี๊ดนึง แถมหมอกบังมองไม่เห็นอีกต่างหาก ต้องรอเวลาให้ พระอาทิตย์แสงอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามาข้างในได้นะคะหมอกก็จางไปหน่อยนึงเราก็จะมองเห็น ตอนนี้หมอกกำลังลงหนานะคะ ส่องอะไรไม่เห็นเลยตามภาพนี้เลย พักแป๊บหนึ่งพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งเราเดินกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วล่ะค่ะ เดินไปอีกสักพักหนึ่ง ถ้ำตรงนี้ปิดไม่ให้เข้านะคะเขาก็จะเอาลูกกรงมาปิดเอาไว้ เดินไปอีกไม่เกินครึ่งโลถึงแน่นอน คนแก่ได้เหงื่อเด็กๆก็วิ่งอะค่ะ ถึงแล้วนะคะทรหดมาก มาเที่ยวถ้ำเที่ยวป่าเที่ยวเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เข้าไปด้านในแล้ว ภาพอาจจะไม่ชัดสักนิดนะคะ เพราะว่าแสงสว่างไม่พอ แต่เป็นว่าเราเอาให้ดูว่า มาถึงถ้ำแล้วได้เดินเข้าไปข้างในแล้ว ทางเข้าทางออกทางเดียวกันนะคะเดินเข้าไปแล้วก็เดินออกทางเดิม เป็นถ้ำที่มีซอกซอยเยอะมาก เข้าไปค่อนข้างลึกเหมือนกัน มาเที่ยวถ้ำที่นี่ขาต้องดีหน่อยนะคะ มีน้ำของภูเขานี่ไหลออกมาตลอดเวลา แล้วก็บางจุดเนี่ยก็ตะปุ่มตะป่ำทางเดินก็ไม่เรียบนะคะในถ้ำ แถมบางช่วง ความสูงไม่ได้อีกต่างหาก มันเตี้ย ถ้ามาแบบ คนน้อยๆแล้วก็แบบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยคงน่ากลัวมากเลยนะ จินตนาการอีกแล้ว แม่เวลาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ชอบจินตนาการว่าณเวลาเนี้ยเรามองเห็นเป็นภาพแบบเนี้ยลักษณะของสถานที่เป็นแบบเนี้ยแล้วเมื่อสมัยก่อนอะ สมัยโบราณเนี่ย ที่ตรงเนี้ย มันจะดูเป็นยังไง มันก็ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างทุกวันนี้ มันก็เป็นเพียงถ้ำที่อยู่ในป่าลึก อยู่บนภูเขา มันก็น่ากลัวใช่ป่ะ
2 ঘন্টা 1.5 ঘন্টা।
ठीक है ठीक है, मतलब 100 किलोमीटर ना।
เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจถ้ำจนทั่วนะคะ แล้วก็ เดินออกเลย เพื่อที่จะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะคะ ที่ต่อไปจะพาไป จุดชมวิวอีกที่หนึ่งที่ซ่อนอยู่ในค่ายทหาร เป็นที่ที่ เวลาจะเข้าไปก็ต้องมีความพิเศษนิดหนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าพิเศษยังไง พบกันคลิปหน้าค่ะ
এই গুহা শেষ, গুহা দেখো, বাড়ি চল।
কে পড়লো?
আরে লোককে দেখাবে বলে।